ถ้าหากว่าพูดถึงเกมที่สามารถใช้พลังจากอัตลักษณ์ได้เนี่ย คงหนีไม่พ้นอนิเมะเรื่อง My Hero Academia อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในรายการเคยรู้ปะกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราทำนะครับ วิวัฒนาการหรือว่า evolution ของ map One Piece ไปแล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆยังไงก็ขอบคุณกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนไปดูได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาทำ evolution นะฮะหรือว่าวิวัฒนาการของแมป My Hero Academia กันนะครับ My Hero Academia ฮะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะเขียนโดยอาจารย์โฮชิโคชิโคเฮฮะเริ่มลงตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์นะครับรายสัปดาห์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2557 ปัจจุบันนะฮะออกมาแล้วทั้งหมด 28 เล่มด้วยกันนะฮะและต่อมาครับผมถูกสร้างเป็นแอนิเมชันนะครับเริ่มออกอากาศในเดือนเมษายนปี 2559 นั่นเองนะฮะต่อมานะครับมีผู้ชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้ก็เลยเอามาทำเกมใน Roblox ให้เราเล่นกันนะฮะคุณรู้หรือเปล่าครับว่า map แรกของแนว My Hero คือ map อะไรฮะถ้ายังไม่รู้แล้วก็พร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย Let's go ครับผม
My hero. Show me what I gotta do. Made up my mind, wanna be like you, it's okay. Whatever people say, I know I'll be service you.
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ map แรกกันเลยฮะ กับ My Hero Academia Tempest ปี 2018 นั่นเองนะฮะ นี่คือแมป My Hero แมปแรกนะครับ เท่าที่ผมหาได้แล้วนะครับ ที่ทำออกมาได้ดูดีมากๆนะครับ ระบบการแต่งตัวละคร การแต่งตัวนะครับ แล้วก็เข้าเกมจะมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เราด้วยนะครับ ทั้งภาพในเกมก็ยังสวยมากๆด้วยนะฮะนับว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แถมยังมีระบบการเรียนรู้ skill นะฮะทั้ง skill หมัด skill ดาบนะครับหรือว่า skill อัตลักษณ์อีกด้วยนะฮะถือได้ว่าเป็นอีก map หนึ่งที่ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยฮะ มาที่แบบต่อไปฮะกับ My Hero Blizzard Adventure ปี 2018 ฮะ แมป My Hero ภาพสไตล์อนิเมะนะครับ เล่นง่ายหน้า UI ก็สวยด้วย ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งที่ทำออกมาได้ดูดีอย่างมากนะฮะ ระบบการฟาร์มก็ดีนะฮะ และมอนบางตัวใน map เนี่ย ก็มาจากเกมอื่นก็มีนะฮะ โดยไอ้คำว่า Blizzard Adventure เนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นผู้สร้างเดียวกับ One Piece Blizzard Adventure หรือเปล่านะ เพราะว่าชื่อมันคล้ายกัน แล้วก็ระบบ gameplay สไตล์เกมนะครับ มันช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกินใครที่อยู่ในช่วงเวลานั้นนะฮะก็บอกผมหน่อยแล้วกันว่าไอ้ map เนี่ยกับ map One Piece Blizzard Adventure เนี่ยผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่านะครับหรือว่าแค่แบบไปลอกชื่อมา เพราะว่า One Piece Blizzard Adventure ในตอนนั้นเนี่ยก็ออกปี 2018 เหมือนกัน อาจจะเกาะกระแสดังอะไรอย่างนี้นะ ใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันนะคอมเมนต์ มาที่ map สุดเฟี้ยวของเราแล้วฮะ Boku no Roblox Remastered นะฮะ ปี 2018 นั่นเองนะฮะ นี่คือ map My Hero ที่เปิดตัวในช่วงแรกกระแสค่อนข้างจะเงียบมากๆนะฮะ ในตอนนั้นน่าจะใช้ชื่อว่า Boku no Roblox เฉยๆนะครับ ด้วย gameplay ที่ยังไม่โดดเด่นและก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ skill ก็ยังง่อยๆอยู่ สู้ map อย่าง Hero Academia Template ไม่ได้เลย แต่หลังจากนั้นนะฮะเขาได้ทำ Boku no Roblox Remaster ขึ้นมานะฮะ โดยการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆนะฮะ เอาง่ายๆคือปรับทั้ง map เลยทีเดียว เหมือนได้เล่นเกมใหม่เลยทีเดียวนะฮะทำให้เกมนี้บูมขึ้นมาทันทีนะครับ และมันมาดังในช่วงที่กระแส My Hero เนี่ยกำลังมาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้แบบนี้มีคนเล่นเยอะมากๆในปี 2019 นั่นเอง และช่องของเราก็ได้ทำ map นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ทำไปหลายคลิปมากๆ จุดเด่นของ map นี้นะฮะก็คืออัตลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็มีระบบสวมใส่อุปกรณ์นะฮะที่จะเพิ่ม buff นะครับให้กับอัตลักษณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็มีระบบลง raid นะครับหรือว่าลง dungeon นั่นเองนะครับนับว่าเป็น map จากนักศึกษามหาลัยที่ทำได้สุดยอดมากๆฮะ ปัจจุบัน map ก็ยังมีอัปเดตประปรายนะฮะ เนื่องจากว่าผู้พัฒนานั้นติดเรียนมหาลัยอยู่นะครับ มาที่ map ต่อไปฮะกับ Hero Online ปี 2018 นั่นเองนะครับ นี่ถือได้ว่าเป็น map My Hero ที่สุดยอดที่สุดในปี 2018 ถึง 2019 กันเลยทีเดียวนะฮะ โดย Hero Online นะฮะในช่วงแรกเนี่ยในปี 2018 เนี่ยต้องเสีย Robux ในการเข้าไปเล่นเนาะ ต่อมาฮะในปี 2019 ในช่วงเดือนสิงหาคมก็ได้เปิดฟรีให้คนใน Roblox นะครับได้ไปเล่นฟรีกันอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ นี่คือ map My Hero ที่ระบบทุกอย่างดีมากๆครับผมซึ่งทั้งการผสมการใช้อัตลักษณ์นะฮะเราสามารถใช้ 2 อัตลักษณ์ได้นะครับ แล้วก็มีบอสที่เราทุกคนจะต้องไปช่วยลุมกระทืบมันนะฮะ มันจะมีแบบเวลาบอกนะครับว่าทุกๆ 10 นาทีจะมีบอสเกิดหรือทุกคนจะถูก ดึงตัวมาแล้วก็ลุมกระทืบนั่นเองนะฮะถือได้ว่าเป็น map หนึ่งที่จริงจังมากๆเลยนะครับ และเป็น map แรกๆนะฮะที่ทำ map ภายในเกมเยอะมากๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะมันก็จะมีระบบนะครับ craft ของด้วยนะฮะ แล้วก็มีระบบเก็บแต้มเพื่อไป up skill ด้วยฮะ ถือได้ว่าเป็นแบบที่สุดยอดมากๆ และที่สำคัญทำแบบนี้ได้ไป cross over นะครับ ไม่เชิงแบบลิขสิทธิ์หรอกนะครับ แต่ว่าไปเอาถุงมือ Infinity Gauntlet นะฮะของธานอสมานั่นเองนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับอเวนเจอร์เนี่ยกำลังดังเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่สุดยอดมากๆครับปัจจุบันก็ยังเปิดให้เล่นอยู่นะครับ แต่ว่าคนเล่นน้อยมากๆแล้วนะฮะ อาจจะเนื่องจากไม่อัปเดตเป็นเวลานานเนาะแบบ 3-4 เดือนอัปเดตทีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยคนเลยหายหมดแล้วนะฮะ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งที่ยังสุดยอดอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเอง มาที่ map ต่อไปฮะกับ Hero Academia นะครับปี 2019 ฮะ map My Hero คนไทย map แรกที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Boku no Roblox Remaster ของเรานั่นเอง ถือว่าเป็น map แรกที่ทำออกมาได้ดีพอสมควรฮะ แต่ก็ยังมีบั๊กอะไรอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ปัจจุบันแบบนี้ก็ไม่ได้พัฒนาแล้วนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นนับว่าเป็น map แรกเลยที่เป็นทีมงานคนไทยเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ สุดยอดมากๆฮะ มาที่ map ต่อไปฮะกับ Plus Ultra 2 นั่นเองนะครับ ปี 2019 ถึง 2020 ฮะ map My Hero นะครับจากผู้สร้าง Low Peace และ Shinobi Life 2 นะฮะในเวลานั้นเขาได้ไปสร้าง map อย่าง My Hero นะครับซึ่งเป็น map ที่แปลกมากๆ เพราะว่าเราต้องสร้างตัวละครขึ้นมาเอง แล้วก็กำหนดอัตลักษณ์ของตัวเองด้วย และหลังจากนั้นฮะเราต้องไปฟาร์มนะครับเพื่อจะขโมยอัตลักษณ์ต่างๆ มาจากบอสต่างๆด้วยนะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้อัตลักษณ์ของโทโดโรกิโชโตะนะครับเราก็ต้องไปฆ่าไอโชโตะให้ตายเพื่อจะ drop อัตลักษณ์นั่นเองนะฮะแล้วก็โอกาส drop ก็ยากมากๆด้วย ถือว่าเป็น map ที่แปลกมากๆ แต่ว่าภาพค่อนข้างสวยฮะและระบบ gameplay ก็น่าจะช้าพอสมควรนะครับแถมเป็น R6 ด้วย แต่บอกได้เลยว่าเป็น map ที่ภาพสวยจริงๆ แล้วก็เล่นได้พอสมควรฮะปัจจุบันก็ ล้างเรียบร้อยครับผม <laughs> map ต่อไปฮะกับ Hero Academia Final Amble ปี 2019 ถึง 2020 นะฮะ map My Hero สุดบักแดกนะครับ ระบบคล้ายๆกับ Hero Online แต่ว่ากากกว่าฮะ map นี้ค่อนข้างจะมาเร็วไปเร็วพอสมควรครับ แต่ก็เป็นอีก map หนึ่งที่ทำออกมาได้ดูดีมากนะครับนะเปิดตัววันแรกนะฮะโอ้โหบักกระจายนะครับ ใครที่อยู่ในช่วงเวลานั้นก็น่าจะรู้ดีนะฮะแต่เป็นอีก map หนึ่งที่สนุกมากๆนะครับนะแต่เสียดายที่มันมาเร็วไปเร็วไปนิดนึงนะฮะสำหรับ Final Amble นะครับใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเคยเล่นเนาะ มาที่ map ต่อไปฮะกับ Hero Legacy นะครับปี 2020 นั่นเองนะฮะ map My Hero ที่ดังอยู่พักหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่คือ map ที่เหมือนกับโบคุโนเวอร์ชันอัปเกรดกันเลยทีเดียวนะครับ ภาพสวยฟาร์มง่ายอัตลักษณ์สวย แต่ก็มีบั๊กเล็กๆน้อยๆฮะแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่แต่ว่าน้อยมากๆนะครับ map นี้ถือว่าเป็น map ที่ เหมือนโบคุโนเป๊ะเลยนะครับแค่ปรับให้ภาพสวยขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวอัตลักษณ์อะไรทั้งหมดไว้แล้วเนาะสามารถย้อนไปดูกันได้นะครับนะ มาถึงนะครับ map ที่หลายคนรอคอยฮะกับ My Hero Mania ครับผมปี 2020 ถึงปี 2021 นั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ map My Hero นะครับต้องจารึกมาตรฐานใหม่นะฮะนี่คือ map My Hero ที่ดีที่สุดในณเวลานี้นะครับณเวลาที่เราทำคลิปนี้อยู่เลยด้วยระบบต่างๆที่สุดยอดมากๆฮะระบบที่ถ้าหากว่าเราใส่พลังมากเกินไปใช่ไหมแบบใช้พลังใส่มอนใส่อะไรมากเกินไป และไปโดนตึกราบ้านช่องเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตึกพวกนั้นพังด้วยนะทุกคนโคตรเฟี้ยวนะฮะ และแน่นอนนะครับว่าตึกนั้นก็จะงอกมาใหม่นะครับเหมือนกูปลูกต้นไม้เลย แต่ก็เป็นอีก map หนึ่งที่ค่อนข้างจะฟาร์มยากพอสมควรฮะอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับเกมนี้นานหน่อยนะครับไหนจะบอสอีกฮะที่ต้องแบบใช้คนลุมกระทืบกันนะครับแถมยังมีระบบที่เราสามารถลง dungeon ได้ด้วยฮะไปล่าของ rare นะครับ นี่คงจะเป็น map หนึ่งที่สุดยอดมากๆฮะในตอนนี้ ปัจจุบันแบบนี้ยังคนอัปเดตอยู่นะครับใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงฮะสำหรับแบบนี้เต็ม10กันเลยทีเดียว มาที่แบบสุดท้ายฮะ กับ Last Hero Academia นะครับ ปี 2021 ฮะ map My Hero คนไทยที่ทำออกมาได้ภาพสวย skill โคตรดูดีมากในเวลานี้นะฮะ ถือว่าเป็น map ที่คืนชีพ My Hero ของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมนี้ตอนนี้มีเปิดให้ทดสอบเป็นระยะระยะนะครับ ถือว่าเป็นเกมดีเกมหนึ่งเลยนะครับนะเราคนไทยต้องสนับสนุน map คนไทยนะฮะ เปิดจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กันนะครับอย่าลืมไปเล่นกันล่ะ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับ Evolution หรือว่าวิวัฒนาการของ Map Roblox My Hero Academia นั่นเองฮะชอบกันไหมฮะนะก่อนจะจากลากันไปนะครับ อยากจะถามทุกคนว่าเล่น map My Hero map แรกคือ map อะไรฮะ แล้วก็ชอบ map ไหนมากที่สุดครับผม ส่วนตัวนะ map แรกของผมก็คงจะเป็น Boku no Roblox Remaster นั่นเอง ส่วน map ที่ชอบที่สุดในตอนนี้เหรอ ผมยกให้เป็น My Hero Mania แล้วกัน หลายคนก็อาจจะคิดเหมือนผม ยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะจากลากันไปฮะฝากเพื่อนทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้ทำ evolution ของ map ไหนอีกก็บอกกันได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะ หรือว่าเดี๋ยวผมจะเปิดโหวตอีกทีละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฮะ ลาไปก่อน อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วย ไปละ เจอกันกับเคยรู้ปะ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป